สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน PROPAK Asia สองพันยี่สิบสาม นะคะ
อืม
แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่บูธ สามสิบเอ็ด นะคะ ฮอเก้าสิบแปด อยู่กันที่บูธของบริษัท MAHATANEE Industrial นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากคุณเมธีนินภารักษ์ค่ะ
ครับ
เป็นอ่า Managing Director นะคะ ให้เกียรติมาร่วมแชร์นะคะ แล้วก็ อ่านำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ ให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะ ค่ะ ก็รบกวนทางคุณเมธีนะคะ ช่วยอ่า แนะนำนิดนึงค่ะว่าบริษัททำธุรกิจมีประวัติความเป็นมาอย่างไรค่ะ
ได้ครับก็ จริงๆบริษัทมหาธานีอุตสาหกรรมก็ก่อตั้งตอนปีพศสองห้าสามห้าโดยเริ่มแรกเราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับฉีดพลาสติกทั่วไป แต่หลังจากนั้นพอ
ค่ะ
ห้า ปีถัดมาเราก็เล็งเห็นเอ่อ product ทางด้าน พี อี ที เราก็เลยเริ่มสนใจทางด้านนี้แล้วก็ทำการทดลองซื้อเครื่องจักรมาผลิตจากนั้นก็เริ่มริเริ่มว่าเราน่าจะทำเองและผลิตเองก็เลยถัดจากนั้นประมาณปี สองห้าสี่สาม เราก็เริ่มทำเครื่องจักรขายสู่ตลาดในไทยครับผม
ค่ะ
ซึ่งเครื่องจักรก็เป็นเครื่องจักรเป่าขวดพลาสติก พี อี ที ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับอ่าบริษัทมหาธานีเองมีเขาเรียกว่ามีจุดเด่นที่ น่าสนใจเพื่อสำหรับอ่ากลุ่มลูกค้าที่กำลังสนใจนวัตกรรมด้านการผลิต อย่างไรบ้างคะตอนนี้
ก็ หลักๆใน จุดเด่นของเราในประเทศไทยก็คือเราเป็นผู้ผลิตเครื่องจักร ที่ทำเองทั้งหมดเลยทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทุกอย่าง แล้วเราก็เลือกใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพที่ทำให้เครื่องจักรของเราเนี่ยราคาที่ที่ไปสู่ลูกค้าเนี่ยมันมันได้รับราคาที่สมเหตุสมผลกับคุณภาพที่ลูกค้าจะได้รับครับ
ค่ะ แล้วจากอ่า สถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ทั่วโลกก็ต่างได้รับผลกระทบจาก
ครับ ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจหมดเลยเนาะ
ครับครับ
ทีเนี้ยทางอ่าบริษัทมหาธานีเองมีแผนหรือมีการปรับปรุงเพื่อที่จะรองรับกับ การฟื้นตัวของธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
อ่าก็จริงๆต้องเรียนว่าช่วงโควิดเนี่ย ก็จริงๆทางลูกค้าเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปซื้อจากต่างประเทศอะไรมาก จะก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยในประเทศเนี่ยก็เข้ามาหาเราค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
เราก็ได้รับรู้ถึง Pain point ของลูกค้าแล้วเราก็ทำเครื่องจักร ที่เป็น automation เสริมเข้าไปในระบบของเราเพื่อตอบโจทย์ให้การใช้ กำลังของคนน้อยลงทำให้ลูกค้า ได้ได้ทำผลิตภัณฑ์ที่ต้นทุนต่ำลงครับผม
อ๋อค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นประหยัดงบเนาะ
ใช่ครับก็
ใช่แล้วก็
ทำให้ลดการใช้คนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็ทำงานได้เร็วขึ้นด้วย
อ๋อค่ะก็ดีเลยนะคะ และในส่วนอ่าจะจะพบว่าปัจปัจจุบันเนี้ยค่ะทางทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างให้ให้ความสำคัญ
อืม ครับ ครับ
กับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมถึงนโยบายอ่าแผนพัฒนาธุรกิจแบบยั่งยืน
ครับ ครับ
ของของบริษัทมหาธานีเองมีนโยบายหรือมีแนวคิด แบบด้านนี้แบบอย่างไรบ้างเอ่ย
ก็ ก็ทางธุรกิจของเราเกี่ยวกับทำขวดพลาสติกเนี่ย พี อี ที ด้านนี้เนี่ย ผมก็มีติดตาม ในวงการนี้ของทางยุโรปผมก็ศึกษามาค่อนข้างเยอะว่าตอนนี้เนี่ย ทางฝั่งยุโรปเขาก็เริ่มใช้เม็ดพลาสติกที่เป็นรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำกัดการใช้เม็ดใหม่แล้วแล้วทางทางบริษัทมหาธานีเองเนี่ยก็ได้ทดลองการเอาเม็ดพวกนี้
ค่ะ
มาผลิต test อะไรกับระบบเครื่องของเราเนี่ยก็เรียบร้อยหมดก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่ที่ว่า มันเป็นอนาคตของประเทศเราแล้วว่า ทางทางรัฐเนี่ย จะมีกฎหมายหรือการส่งเสริมยังไงให้ในการแยกขยะแล้วก็หรือบังคับใช้ว่าอีกหน่อยเราจะห้ามใช้เม็ดใหม่แล้วแล้วก็ต้องใช้เป็นรีไซเคิลต่อไป
อ๋อค่ะก็
ครับผม
สำหรับอ่าสุดท้ายอยากให้ทางคุณเมธีช่วยฝาก
ครับ
อ่าอยากจะประชาสัมพันธ์นวัตกรรมใหม่ๆสำหรับที่เอามาโชว์ในงาน
ครับ
ProPak ปีนี้อันนี้จะเป็นไฮไลท์เป็นเครื่องอะไรเอ่ยปีนี้
ครับผม ของผมเนี่ยปีนี้พอดีได้ได้บูธที่มีพื้นที่พอสมควรผมก็เลยเอารุ่นที่เป็นตัวท็อปสุดลงมาแล้วก็ต่อด้วย conveyor เป็น full automatic เลยจาก ต้นทางจนถึงปลายทางให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าการทำงานจริงต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่แล้วก็ทำงานได้อย่างไง แล้วก็รวมทั้งเครื่องหลายๆตัวทางด้านอื่นมุมอื่นเนี่ยก็จะเป็น ด้าน robotic ที่จะเสริมเข้ามาเป็น จาก pain point ของลูกค้าที่เขาต้องการ เครื่องที่จะทุ่นแรงให้เขาลดต้นทุนให้เขาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาเรียนเรียนเชิญมาชมได้ครับผม
โอ้ค่ะก็บูธค่อนข้างใหญ่จริงๆนะคะก็หากท่านลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็เรียนเชิญนะคะที่บูธของบริษัทมหาธานีอินดัสเทรียลนะคะบูธตั้งอยู่ที่บูธ
ค่ะ
เค สามหนึ่ง นะคะหอเก้าสิบแปดนะคะก็ยังไงก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณเมธีมากๆเลยนะคะที่
ครับ
ให้เกียรตินะคะมาร่วม
ครับยินดีครับ
มาร่วม sharing กับเรานะคะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะทาง SMC Thailand นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ